การทำงานที่สามารถใช้ได้ภายใต้สนามแม่เหล็กไฟฟ้ากับเคเบิลแกน EMC ของ อโก ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในปัจจุบันระบบของการผลิตเครื่องจักรอันทันสมัย จะมีวงจรต่างๆมากมาย เมื่อมีอยู่เครื่องเดียว ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น ในอนาคตหากเราจะต้องทำการขยายกิจการ ซึ่งการทำงานของเครื่องจักรจะมีการแผ่สนามแม่เหล็กออกมา เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องจักรเกิดการทำงานที่ผิดพลาด เครื่องจักรผิดพลาดเป็นสาเหตุให้ต้องหยุดไลน์ผลิต และต้องติดต่อฝ่ายซ่อมบำรุงให้เข้ามาแก้ไข เป็นเพราะเราใช้เคเบิลแกนที่ไม่ตรงกับการใช้งาน ไม่มีการเชื่อมต่อสายชิลด์กับกรอบเคเบิลแกน มีการเชื่อมต่อแต่ไม่สมบูรณ์ หน้าสัมผัสกับชิลด์เสียหายหรือสายเสียหาย ผู้ชำนาญด้านการประกอบจะเลือกใช้เคเบิลแกนที่ไม่เป็นสาเหตุของการเกิดข้อผิดพลาดนี้ วิธีในการใส่เคเบิลแกน EMC การติดตั้งที่ง่ายและรวดเร็วสำหรับเชื่อมต่อสายที่ป้องกัน EMC เมื่อการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถป้องกันสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปรบกวนการทำงานของเครื่องจักรได้ อโก EMC จึงได้พัฒนาเคเบิลแกนขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันค่ะ Progress EMC Branch เหมาะกับสายความต้านทานต่ำหรือสายสัญญาณทั่วไป Progress EMC Rapid Branch เข้าสายได้เร็ว Progress EMC Easy Connect Branch เข้าสายได้เร็ว ไม่ทำให้สายถักเสียหาย ยางซีลใส่กับสายได้หลายขนาด Progress EMC Power Connect Branch เหมาะกับสายไฟที่มีการไหลของกระแสสูง ชิลรอบตัวล็อกแน่น Progress EMC Series แปดสิบห้า Branch เหมาะกับสายไฟที่มีการไหลของกระแสสูง หนึ่งพันหกร้อย แอมป์ต่อเนื่องและ สามพัน แอมป์ชั่วคราว เพื่อคุณภาพในการเชื่อมต่อนึกถึง Agro